สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี สวัสดีค่ะ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการตลาดสินค้าเกษตร ระหว่างสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี กับสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดจันทบุรี เพื่อเพิ่มโอกาสและช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของเกษตรกรค่ะ โดยนายธีระวงศ์เจริญ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี และดร.นุการดา กิติสุภาวัฒนา ประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดจันทบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเชื่อมโยง ธุรกิจ และการดำเนินงานระหว่างเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการ SME เพื่อเพิ่มโอกาสและช่องทางในการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของเกษตรกร ยกระดับการผลิตทางการเกษตรให้มีคุณภาพ มีปริมาณเพียงพอต่อผู้บริโภค เสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้า และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ตลอดผลักดันให้ผู้บริโภคหันมาบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพส่งผลดีต่อสุขภาพ กินดีอยู่ดี และประสานความร่วมมือประชาสัมพันธ์ สินค้าทางการเกษตรของเกษตรกร ผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรสามารถกระจายสินค้าออกสู่ตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
เราการันตีได้เลยนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้เห็นนะครับ หลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่านนี่คือสิ่งของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทั้งนั้นเลยกดไลค์ให้กับกิจกรรมดีๆวันนี้ โอ้โห ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะครับ
ครับการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้นะครับระหว่างสมาพันธ์ SME จังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกของเรากับสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีของเราในวันนี้ครับเพื่อที่เราจะเชื่อมโยงในเรื่องของสินค้าการเกษตรในระดับที่สูงไปกว่าที่บ้านเราทำอยู่นะครับ สมาพันธ์ SME เนี่ย มีบทบาทสำคัญนะครับที่จะกระจายสินค้าได้ทั่วประเทศแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงไปทั้งโลกเนี่ยสามารถทำได้แต่ฐานการผลิตของสภาเกษตรกรเนี่ยก็คือเกษตรกรสามารถที่จะผลิตสินค้าการเกษตรได้แต่เรื่องการตลาดเนี่ยเรามีข้อติดขัดเรื่องการตลาดไม่สามารถที่จะขยายการตลาดให้เติบโตไปได้แต่ถ้าเรื่องการผลิตเราสามารถผลิตตามความต้องการของตลาดได้ งั้นการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ สภาเกษตรก็จะทำหน้าที่เป็นฐานการผลิตนะครับสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปในเรื่องของการแปรรูปนะครับสร้างการตลาดก็จะเป็นสมาพันธ์ SME จะเป็นผู้ที่เข้ามาเสริมในเรื่องของการตลาดในทุกระดับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาเปิดงานที่โรบินสัน ตั้งแต่วันที่ 27 นะครับจนถึงวันที่ 5 ในขณะนี้เสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนนะครับที่มาเดินในห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์จันทบุรีในขณะนี้ นะครับมีเสียงตอบรับค่อนข้างดีมากนะครับทางโรบินสันเองก็เมตตาให้เราขยายระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 5 เนี่ยไปจนถึงวันที่ 15 ก็คือเพิ่มเติมอีกวัน นะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรและก็ประชาชนได้มาพบกันนะครับระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคได้มาเจอกันเรามีสินค้าดีๆมากมายนะครับในงานนี้ครับทั้งผักออร์แกนิกนะครับแล้วก็ผลไม้แปรรูปน้ำมะปี๊ดแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ซื้อหาสินค้าดีๆซึ่งเราจะมีมาตลอดไปนะครับแล้วต้องขอขอบคุณทางห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดจันทบุรีนะครับสมาพันธ์ SME และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับที่ได้ให้โอกาสพี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสมานำเสนอสินค้าดีๆเพื่อผู้บริโภคในวันนี้ต่อไปครับ
10 บาทนะคะ เอาไปคนละกำสองกำนะคะ เอาไปทำกับข้าวกันให้อร่อยนะคะ ก็ยังมี